สร้างฟาร์มโซลาร์เซลล์ในอวกาศ เพื่อส่งพลังงานกลับมายังโลก แต่จะทำได้จริงไหม Tech of Time episode นี้มีคำตอบมาให้ค่ะ บริษัทสตาร์ทอัพ Space Solar Cell จากประเทศอังกฤษนะคะ ได้ประกาศการสร้างฟาร์มโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่ในอวกาศ ซึ่งเกิดจากความร่วมมือระหว่าง Space Solar Reykjavik Energy และโครงการริเริ่มด้านความยั่งยืนของไอซ์แลนด์ ซึ่งมีเป้าหมายที่จะผลิตไฟฟ้าใช้ในประเทศไอซ์แลนด์ภายในปี สองพันสามสิบ พร้อมกับตั้งเป้าหมายระยะยาวเอาไว้ในระหว่างปี สองพันสามสิบ ถึง สองพันสี่สิบ ว่าจะมีฟาร์มโซลาร์เซลล์บนอวกาศจำนวนถึง หก แห่งที่โคจรรอบโลก โดยไอเดียนี้นะคะเกิดจากความต้องการหาพลังงานที่มั่นคงและยั่งยืน และต้องการหลีกเลี่ยงสภาพอากาศบนโลกที่ผันผวนและภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆ เพื่อลดผลกระทบระหว่างการผลิตพลังงานนั่นเองค่ะ ย้อนกลับมาที่การผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ในปัจจุบันนะคะ โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยยังได้รับความนิยมอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าก็ยังมีข้อจำกัดบางอย่างอยู่บ้างค่ะ เช่นการผลิตไฟฟ้าได้น้อยในช่วงกลางคืน หรือวันที่มีเมฆมาก รวมไปถึงการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ที่ต้องใช้พื้นที่เป็นจำนวนมาก และอาจจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในบริเวณที่ต้องการใช้งานได้นั่นเองค่ะ จึงคาดการณ์ว่าจากข้อจำกัดเหล่านี้นะคะทำให้ Space Solar เกิดไอเดียในการสร้างฟาร์มโซลาร์เซลล์ในอวกาศขึ้นมานั่นเองค่ะเพราะในอวกาศนั้นนะคะ มีแสงแดดอยู่ตลอดเวลา และไม่มีเมฆมาบดบัง ทำให้สามารถผลิตไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่อง โดยจุดเด่นของฟาร์มโซลาร์เซลล์ในอวกาศนั้นนะคะ คือการใช้ต้นทุนเพียงหนึ่งในสี่ของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ ที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ดีกว่าแผงโซลาร์เซลล์ รวมถึงกังหันลมทั่วไป ซึ่งมีข้อจำกัดในด้านของเวลา และสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย ในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เชื่อว่าโครงการนี้เป็นการพัฒนาก้าวกระโดดครั้งสำคัญของวงการพลังงาน แต่ก็มีหลายคนเลยนะคะ ที่ตั้งคำถามถึงความเป็นไปได้และการลงทุนมหาศาลขนาดนี้ที่มีปัจจัยหลายอย่างต้องพิจารณาอย่างเช่น เทคโนโลยีในการส่งพลังงานจากอวกาศกลับมายังโลก การจัดการเศษซากอวกาศ และต้นทุนที่สูงมากในการสร้าง รวมถึงการบำรุงรักษาโครงสร้างพื้นฐานในอวกาศนั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากโครงการนี้ประสบความสำเร็จนะคะ ก็จะเป็นการปฏิวัติวงการพลังงานของโลกได้ โดยเฉพาะในประเทศที่มีพื้นที่จำกัด หรือสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยต่อการผลิตพลังงานแสงอาทิตย์บนโลก ซึ่งก็ต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อไปนะคะ ว่าโครงการนี้จะสามารถบรรลุเป้าหมายได้จริงหรือไม่ในอนาคตสำหรับ episode หน้าเราจะนำเทคโนโลยีเรื่องอะไรมาแชร์ อย่าลืมติดตาม เส้นทางใหม่ของเทคโนโลยีสู่โลกที่เปลี่ยนแปลงไปกับ Tech Movement สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ